ทายเป็นไหม
เป็นเปล่า
พูดเป็นไหม
อะไรเอ่ย มีสีดำด้วยสีเขียวด้วย
เออ
แตงโมแตงโม แตงโมไม่ต้องทาย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
สีดำด้วยสีเขียวด้วย
เออแตงโมแน่
แตงโมเหรอ
แตงโม
รสชาติอะรสชาติเป็นยังไงเอาบอกรสชาติด้วย
หวาน
หวาน มีเนื้อสีแดงเหรอ
ใช่เม็ดสีดำ
โอ้แตงโมจริงๆ
แตงโมแตงโม ดูดูดู
<laughs> อ่ะ
<laughs> อะไรนะ
นึกนานจัง
นึกนานก็เลยเว้น ต้องนึกเลยนะ
รู้จักไหมผลไม้รู้จักผลไม้กี่ชนิดเนี่ย
อ๋อ
เออ
รู้จักแล้ว
เออ
อะไรที่เป็นข้างนอกแล้วเป็นหนามหนาม
ทุเรียน
เอ๊ะรู้จัก
เหรอรสชาติมันเป็นยังไงอ่ะรสชาติบอกรสชาติก่อน
พี่ไม่เคยชิมพี่กำลังจะเอาเลย
อ่ะ รสชาติก่อนรสชาติเป็นยังไงทุเรียนอ่ะ
หวานนิดนึง
แล้วสีมันสีอะไรเนื้อมันสีอะไร
หวาน เอา
ฮะ
เขียวเหรอ
<laughs> ทุเรียนดิบเหรอ
ทุเรียนดิบ
<laughs> ทุเรียนดิบ
ทุเรียนสุกมันต้องเป็นสีเหลือง
สีเหลืองสิ
อ๋อมันก็ไม่รู้
เออเออเออ
ผ่านหรือไม่ผ่าน ตอบมา
จะทายไหม หรือว่ามันหลับไปแล้ววะ
ยังไม่หลับหรอก
เอิม
อ่ะอ่ะ
คิดก่อนนะ
เออ
อะไรเอ่ยสี แดงแดง
อืม
แล้วมีหนามด้วย
อืมรสชาติอ่ะ
เปรี้ยวนิดนึง
วาย
อะไรวะ
สีแดง
เงาะ
สีแดงมีหนามเปรี้ยวนิดนึง
อืม ผิด
สีแดงมีหนามมันมีหนามตรงไหนวิน
<laughs> เฮ้ย
แก้วมังกร
เอ้า
เอ้ย
<laughs> ทำไมรีบเฉลยจังอ่ะ
เอ อ
เปรี้ยวนิดนึงเหรอแก้วมังกรมันเปรี้ยวเหรอ
มันเปรี้ยวเหรอวินมันหวานจะตาย
โอ้โหหวานเหรอ
เออเออเออโอเคอ่ะวินจะทายหรือวินจะนอน
ทาย
อ่ะทายอ่ะทายมา
ผลไม้เหรอ
แล้วแต่น้องวินอยากทายอะไรอ่ะทายเป็นสัตว์ก็ได้ถ้าน้องวินอยากทายสัตว์ก็บอกว่าเป็นสัตว์
อะไรก็ได้
ทายเป็นสัตว์น้ำก็บอกว่าสัตว์น้ำ ทายอาหารก็ได้ทายขนมก็ได้แต่ต้องบอก
เฮ้ยอาหารพี่ถนัด
แต่ต้องบอกอะไรนะ
อาหารพี่ถนัด
อาหารพี่ถนัด
<laughs> รู้จักทุกอย่าง
อาหารพี่ถนัดอะเอาอาหารละกันอะอาหารนะ
อะไรเอ่ยเท่ากับ
อาหาร
ผิวเนื้อของเราเลย
อะไรวะ อะไรวะ
อะไรเท่ากับผิว
สีเหมือนผิวเนื้อเราอะ
สิอะไรอะไรบอกมาก่อน
มันเป็นอะไร
ข้าวผัด
ฮะ
ข้าวผัด
มันเหมือนตรงไหนวินข้าวผัดมันเป็นสีเหลือง
ข้าวผัดเหรอ
ใช่
อ๋ออะไรเอ่ยเท่ากับผิวเนื้อของเราเลยเหรอ
ใช่
โอ
อะไรวะข้าวผัดมั้นเป็นสีเหลือง
ข้าวผัดอ่ะเอาเปลี่ยนมาเป็นโหมดอาหารอ่ะ
มา โอเคนอน
โอเคนอนนะ
เออหมายถึงทาย
อ่ะทายมา
เอ้ยเอ่ยสีน้ำตาล ของที่หนูชอบกินเลยอะ
สีน้ำตาลพี่นิวชอบกิน
สีน้ำตาลอะไรวะ
พี่นิวชอบกินทุกอย่างอ่ะไม่ได้
มันมีเยอะนะวินพี่ชอบกินอะอ๋อพี่รู้แล้ว
อะไร
เป็นขนมหรือว่าเป็นกับข้าว
กับข้าว
โอเค
กับข้าวเหรอ อะไรเอ่ยสีน้ำตาล
ก๋วยเตี๋ยวไง
หมูพะโล้
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
หมูพะโล้
ก๋วยเตี๋ยว
น้องวินเฉลยอะไร
หมูสับ
โอ้สับ พี่เคยกินสดๆเลยเหรอ
เออหมายถึงอะไรนะสีน้ำตาลอะ
เอ้าคนไทยยังงงโอ้ย
มันยังไงอะอธิบายสิจานมันเป็นแบบไหน หน้าตาเป็นยังไง
เคยสีน้ำตาลพี่ไม่เคยกินอะไรสีน้ำตาลนะวิน
นะ
ที่มันเป็นเนื้อ
ฮะ
กะเพราเหรอ
กะเพราถูกต้อง
เอ้ย ที่พี่วินชอบกินใช่ใช่
เออเออ
พี่วินชอบกินใช่ใช่เออเป็นเนื้อสีน้ำตาลอ๋อใส่ซอสใส่ซีอิ๊วใช่ไหม
พี่ชอบ พี่ชอบกะเพรา
ใช
อ๋อ
่
มาตาพี่
โอ้ทำไมปลาตุ๊กเก่งเนี้ยเดาถูกเลยกะเพรา
มา